สวัสดีครับ วันนี้ช่อง APP SKYACTIV จะนำทุกท่านเดินทางนะครับจากไต้หวันนะครับที่สนามบินเถาหยวน Terminal 2 นะครับ โดยวันนี้เราจะรีวิวสายการบิน Starlux นะครับ เที่ยวบินที่ JX745 เดินทางจากไทเปกลับไปที่ สนามบินสุวรรณภูมิที่กรุงเทพนะครับ สายการบิน Starlux นะครับที่ Terminal 2 เราจะเช็คอินกันที่เคาน์เตอร์ 26 นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์ 26 แล้วนะครับ flight เที่ยวบินของเรานะครับ จะเดินทางตั้งแต่เวลาบ่ายโมง50นะครับ จะไปถึงที่หมายก็คือ4โมง40 ตามเวลาท้องถิ่นนะครับ แล้วเราก็ได้boarding pass มาแล้วนะครับ ก็จะเป็นลายการ์ตูนสนุปปี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เราผ่านพิธีตมมานะครับ แล้วก็จะเข้าไปที่gate C3 นะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศ Duty Free ภายในสนามบินเถาหยวนที่Terminal 2 นะครับ ใครนะครับก็แวะเข้าไปช้อปปิ้งนะครับ ก่อนที่จะกลับไปเมืองไทยได้เลยนะครับ บรรยากาศก็มีขนมมีน้ำหอมเครื่องสำอางต่างๆนะครับ แล้วก็แบรนด์เนมเยอะเลยครับ เราเดินกันมาที่ถึง gate C3 เรียบร้อยแล้ว หน้า gate นะ แต่ละ gate ก็จะไม่เหมือนกันจะมีการตกแต่งนะครับธีมต่างๆนะครับ ดูน่ารักมากๆนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศหน้า gate C3 บันไดเลื่อนมานะครับ เราก็จะอยู่ที่หน้า gate C3 แล้ว วันนี้เราใช้เครื่องบิน A321neo เที่ยวบินที่ JX745 เดินทางจากไทเปกลับไปที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เครื่องบิน Starlux Airlines บอกเลยว่าเป็นเครื่องที่ใหม่มากนะครับ บรรยากาศหน้า gate นั่งรอสักพักหนึ่งนะครับ ลูกเรือและนักบินนะครับ ก็เข้าไปที่เครื่องเพื่อทำการเตรียมตัวก่อนนะครับ แล้วเราก็ boarding pass เช็คอินนะครับ เข้ามานะครับสู่ตัวของเครื่องบินนะครับ ที่ปล่องงวงช้างนะครับ ชั้น Economy Class นะครับ ก็เดินเข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงไปตามนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราจะได้เข้าเครื่องกันก่อนเป็น คนแรกเลยนะครับ เข้ามาผ่านนี่เลยครับ บรรยากาศ Business Class ของ A321neo นะครับ บอกเลยว่าน่านั่งมากนะครับ แบ่งที่นั่งเป็น 2 2 นะครับ ส่วนชั้น Economy ของเรานะครับ ก็จะแบ่งเป็นที่นั่ง 3 3 นะครับ เป็นเครื่องบินลำตัวแคบ ที่นั่งของเราวันนี้จะเป็น ที่นั่ง 18 H J และ K นะครับธีม Welcome on board นะครับ ก็จะเป็นธีมแบบ Snoopy นะครับ พร้อมกับนี่เลย boarding pass ที่เราได้มาตั้งแต่ขามาแล้วก็ขากลับเมืองไทยจะได้เป็นแบบนี้เลยครับ เมนูหน้าจอ Flight Entertainment นะครับ ที่เก้าอี้ของเรามีหน้าจอแบบเมนูภาษาไทยด้วยกดไปเลยมีคำว่าสวัสดีนะ เมนูshortcut ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการดูภาพยนตร์ ฟังเพลงนะครับ หรือว่าจะเป็น flight plan ต่างๆนะครับ บอกเลยว่า Starlux Airlines นะจัดให้เต็มมากๆนะครับ ดูหนังฟังเพลงหรือเล่นเกมกันไปได้ทั้งตลอดทางเลย ที่สำคัญนะมี Wi-Fi ฟรีให้ด้วยนะครับ Flight plan ของเรานะครับ บินเพียงแค่ 2 ชั่วโมง 55 นาทีเท่านั้น ขากลับจะบินระยะที่ใกล้กว่าขามานะ แล้วก็นี่ก็คือ คู่มือความปลอดภัยนะครับของ Airbus A321neo นะครับ นี่เลยนะครับ สวยๆ แบบนี้ของ Starlux Airlines หูฟังเป็นแบบ on ear นะครับ เราสามารถแกะแล้วก็เสียบเข้าไปที่หน้าจอฟังเพลงดูหนังกันได้เลย หมอนก็เป็นแบบโทนสีน้ำตาลนะครับ ใช้รองหลังหรือจะเอาไว้กอดนะครับ ก็ใบกำลังพอดีพร้อมกับผ้าห่มสามารถขอลูกเรือได้เลยครับ ที่รองศีรษะของ A321neo นะครับ สามารถขึ้นลงได้แล้วก็หนีบตรงพนักหัวนะครับ ซ้ายขวาได้เลยนะครับ แล้วก็ที่วางแขนนะก็สามารถยกขึ้นลงได้แบบนี้เลยนะครับ กดปุ่มเอนหลังได้ แล้วก็โต๊ะนะครับที่เอาไว้ทานอาหารก็จะเปิดออกมานะครับ แล้วก็เลื่อนเข้าหาออกตัวได้มีที่วางแก้วนะครับ แล้วก็พับเก็บได้แบบนี้เลย ส่วนที่นั่ง legroom ไม่น่าเกลียดนะครับ สามารถยืดขาที่ใต้เบาะได้นะครับ ก็ไม่ได้เมื่อยมากนะครับ ส่วนในเรื่องของ หนังสือนะครับ B Shopping เป็น Duty Free บนเครื่องมีมาให้นะครับ แล้วก็มีนิตยสารของเขาด้วยเนาะ ที่สำคัญเลยจุดชาร์จแบตเตรียมเป็น USB-A มานะ เสียบตรงหน้าจอได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเสียบนะครับชาร์จโทรศัพท์เราได้เลยนะครับ แล้วก็พร้อมกับที่หูฟังนะครับ เสียบตรงหน้าจอข้างๆกัน ด้านบนนะครับก็จะเป็นบรรยากาศ แอร์นะครับ สามารถหมุนได้แล้วก็มีในส่วนของไฟห้องโดยสารแต่ละที่นั่งเนาะ และนี่ก็คือบรรยากาศก่อนที่จะแท็กซี่ครับ ที่นั่งของเราก็อยู่ตรงบริเวณปีกเครื่องบินเลย Airbus A321neo นะครับ เราก็จะเห็น winglet สวยงามแบบนี้นะครับ มองไปออกนอกหน้าต่างก็ได้มุมมองประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราจะเตรียมตัวที่จะ pushback เพื่อ taxiway ออกเดินทางกลับประเทศไทยกันแล้วครับ เวลาบ่ายโมง50 นาทีตามเวลาท้องถิ่นนะครับ เครื่องก็ทำการ pushback นะครับ ตรงเวลาเลยนะครับ เพื่อจะได้เดินทางกลับสู่ประเทศไทยกันแล้ว และนี่ก็คือวิดีโอ Safety on Board ของสายการบิน Starlux นะครับ ก็จะเป็นแอนิเมชันสวยๆ เป็นแบบการ์ตูนแบบนี้นะครับ แบบเข้ายุคเข้าสมัยแบบสไตล์อวกาศกันไปเลยนะครับ ก็ให้ดูอารมณ์ที่น่ารักนะครับ แปลกใหม่ หลังจากนั้นนะครับ เครื่องบินก็ทำการแท็กซี่แล้วนะครับ เพื่อจะเข้าไปที่รันเวย์นะครับ เดินทางกลับสู่สนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทยของเรา เที่ยวบินเราก็ทำการ take off ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเรื่องของ flight plan การบิน เราสามารถกดดูได้ที่หน้าจอเลย ไม่ว่าจะเป็นระดับความสูงนะครับ หรือความเร็วของเครื่องบินที่เรานั่งอยู่นะครับ สามารถดูรายละเอียดได้ที่หน้าจอเลยละเอียดมากๆนะ ส่วนในเรื่อง Wi-Fi นะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ต เราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าจอที่นั่งได้เลย เราเปิด Wi-Fi ได้นะครับ แต่ต้องอยู่ใน Flight Mode นะ เข้าไปที่ Wi-Fi Galactic นะครับ แล้วก็ Connect ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ flight เที่ยวบินให้เราดูนะครับ เราสามารถกด Connect เชื่อมต่อแล้วก็เล่น Wi-Fi ได้เลยครับ เมนูอาหารเราสามารถดูเมนูได้ด้วยนะครับ ว่า flight เที่ยวบินเราจะได้รับประทานอะไร หรือเราสามารถกดสั่งจองล่วงหน้าได้ด้วยนะ ได้เวลาที่ลูกเรือเสิร์ฟอาหารแล้วนะครับ เมนูของเราวันนี้ก็คือนี่เลยเมนูแรกนะครับ เป็นเมนูไก่อบบาร์บีคิวกับข้าวญี่ปุ่น อีกหนึ่งเมนูตรงปกเลยเป็นเพนเน่ซอสเนื้อนะครับ เนื้ออร่อยมาก และที่สำคัญมีการแจกไอศครีมชาด้วยนะครับ เป็นรสชาคล้ายๆชาเขียวของไต้หวันนะ อร่อยมากๆนะครับ แต่ว่า ต้องใช้เวลารับประทานนิดนึงนะครับ เนื่องจากไอศครีมแข็งมากเลยนะครับ แต่ก็รสชาติอร่อยทานไปเพลินๆมีช้อนให้ด้วยนะ ทานไปด้วยนะครับ แล้วก็เล่นเกมไปด้วยฆ่าเวลาแบบเพลินๆเลยนะครับ นี่รับประทานแล้วก็เล่นเกม Angry Birds ไปด้วยนะครับ เพื่อฆ่าเวลาไปนะครับ ก็เพลินๆนะครับ รับประทานอาหารอิ่มแล้วก็เดินยืดเส้นยืดสายนิดนึงนะครับ นี่คือบรรยากาศ cabin เนาะ ตอนนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตพาเข้าไปดูห้องน้ำด้านท้ายเครื่องนะครับ ห้องน้ำบรรยากาศก็มีไฟสลัวไม่แสบตานะครับ แล้วก็มีไฟ LED นะครับ สวยงามมากๆนะครับ ก็ อ่างล้างหน้านะครับ ก็จะประมาณนี้เนอะห้องน้ำก็ไม่ได้กว้างใหญ่มากนะครับ ก็เป็นห้องน้ำสไตล์ของเครื่องบินอยู่แล้วเนาะ หลังจากรับประทานอาหารเล่นเกมนะครับ ดูหนังฟังเพลง ก็เครื่องบินก็ใกล้จะถึงสนามบินสุวรรณภูมิที่ประเทศไทยเราแล้วนะครับ ก็ทำการลดระดับลงแล้วนะครับ
ทำรีวิว น่ารัก
และนี่ก็คือมุมมองตรงปีกเครื่องบิน Airbus A321neo นะครับทำการลดระดับลงสู่ท่าอากาศสุวรรณภูมินะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ถึงประเทศไทยที่กรุงเทพสนามบินสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เครื่องบิน land ลงนิ่มๆนะครับ นี่เลยนะครับ ถึงเวลา on time เลยนะครับ ใช้เวลาบินเพียงแค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ แล้วก็แท็กซี่เวย์ไปที่อาคาร terminal ใหม่ก็คืออาคาร Z1 นะครับ เที่ยวบินนี้จอดที่อาคาร Z1 นะ แล้วก็เราก็จะทำการต่อรถไฟนะครับ เข้าไปที่ terminal หลัก และนี่ก็คือรีวิวเที่ยวบิน Starlux JX745 นะครับ ใครที่ชอบแล้วก็วางแผนอยู่ชมกันได้เลยขอบคุณที่รับชมนะครับ